เดี๋ยวในตอนค่ำเนาะตอนหัวแรงพี่นอ้องที่บาลแพงท้าจะจะพาทุกคนไปเบิ้งวิธีข้เาเอาบรรลูนลงพี่นอ้องถือว่ามันเฮ้วเนาะแต่เทอ,อน,นี้บราแพงท้ายถือว่ามันกัดจ้าขึ้นเนาะก่อนนี้ขาเจ้าวกำลังตั้งหนึ่งลงพี่น้องอาจารย์อาจาจะมีเสือกนี่หลายคนเนาะจี่าดึงให้หมันคงทีจะเห็นทุกคนเนาะ คนเจีวขจาจะเลิ่กปูแพ้แล้วนี่เนาะจากลายล่ดวยยุทเจียวเจาเอาลงขจาจะมีเสือกันมีห้หลายคนจับเนาะจากปรี้ดันนั้นยุ้งสุ่นะ ตอนนี้เริ่มเห้าลงนลับไปเน้ะเรีแ,บบแบ,บลงแล้วะจะมีสามคนมาจะว่างที่พรเจ้าดึงพระเจ้าก็มีความว่องไวขนาดพี่เนอะในการพับในการเมียน นักท่องเที่ยวเนี่ยแมาหลายเนาะมาคืนนโอ้ใหญ่ขนาดไหนจะเป็นแพ่ที่ดีเนาะหาัวใหญ่เลยเนอะโอ้ประจับป์ภาพแบบนี้คนหลาย เอาไว้ขนเ,เลยจะมีทีมงานที่จ้าจุเชียวมาขึ้นบรรลุนแล้วกะครับเงยนไปหน่อยอาจจะมีบางคนหลายังินเลยเจ้านี่ขึ้น ที่จุดเทว,วายหุหัวเดินเนะะะาะเดี๋ยวข้าจะมาลงที่จุดนี้เข็มท่าว่าขึ้นที่จุดที่เบาแพงมาท้ายแบบนี้ตลอดเข้าวจะลงบอนหม้แค่เดียวเลยพรับพับๆเงี้ยนกับเวลาประมาณ 5ะโมงแรงแต่อากาศจะว่าบองทางจะมีลมผ่านมาเย็นแล้วพี่น้องเาจ้ว่าจะลงีจุดนีก้ก็หลายหน่วยเนาะที่จุดทำงาน,นนะใกลๆจะแล้วล่ะะแับจุดที่ว่าเขาจะพับเนี่ยนะจะเป็น แต่ดับท่องเที่ยวที่ว่าเพศฝรั่งทางยุโรปจามขึ้นมาร่แบบนี้เลยพี่น้องขนาดยาวกสิสําเร็จแล้ว จะมีแพรเนาะ่ะว่าป Ł, แูแล้วมีพีน่นาะบําไมันเปื้อนเนาะหรือว่าสัมผัสกับก้อนหินอะไรต่างๆปมูมาให้มันเปื้อนแบบนี้กระแพรก็จ้้เดี๋ยวไว้ขนาดเลยจะมีหลายคนรวมมารวมมือกัน ที่ลายจุดเนาะที่ขายเจ้าอันขึ้นหลือขายเจ้าลงหล้วขายเจ้าจะามีลายน้วยเริม่มนีเลยจะเป็นบริษัทคนจีนสุดลายพี่นอ้อง ราทีไงหน่วยนี้เนี่ยโอ้จะมีหลายคนแล้วหลายคนว่าโอ้แล้วไวัขนาดเลยจะปิดกุ้มไม่รุนเนาะที่ว่าข้าจ้าอยงเงียนแล้วก็พอข้าจ้าแบ่งบาแบ่งคนละครอบครัวข้าจ้ากลับมามาแยกเบียดช่วยพ่อแม่ก็มีพี่นเนาะ Cô lại quần này Không có nhau lèo váy thì nói มาสมที่บ้านแม่อย่าลืมครมเมต์ลืมติบตามเพื่อเพื่อเงนกำไมีใ,ให้จิตต่อไปต่อไปเอาขอวมาสบายดีขั้นอนียว่าให้เจ้าจิบพูบารุนกันเรียบร้อยแล้วเน,นาะแล้วล่ <c oughs>